หยังล่ะมันเข้าไป อะจุยที่กับกูโอ๊ยอีห่ามึงเอ้ยจำพ่อผัวกูมันฝากเขาไปหากูดอกเนาะ
อ้าวมันเป็นหยังบัดนี้
มันน่ะนั่งบ่เอาตีน
ว้ายหามเลย
โอ้ย โอ้ยหนาวดิ ฝนกระตกบ่เศร้า โอ้ย เขาเลยสิบ่ได้เกี่ยวนำหมู่ เฮ็ดจะได้สิได้กินข้าวขนาดมาถ่วมยามนี่วะ โอ้ย โอ้ยอุ่นดีเด้บาดนี้
โอ้ยพอดีเลยบักอันนี้กูมาแต่หาเห็ดอันเปียกฝนหนาวหนาวกูอาบน้ำมากูกินไฟแล้วเนี่ย
ได้อีบ่เฮ็ดป้า
บ่ได้แล้วฝนไหลก่อนเนี่ยฝนหายมาตกยามนี่
ฝนไหลก่อน
เออไปหอดละจากมาโหลดกูหนาวกูก็มาที่กูมาเปลี่ยนสูตรเห็นมึงดังไฟพอดีทีล่ะ
โอ้ มันก็อุ่นๆแน่ละจักหน่อย
โอ้ยอุ่นดีเว้ยโอ้ยกูปวดหลังเว้ยไปนั่งหุ่นดอก นั่งนี่ละปวดหลังบ่มีหมองนั่งไหม
อืม
เออเออใครแน่เว้ยหมองนี่เออ เนี่ยมึงไปทางไหนล่ะบัดนี้
โอ้ยนอนอยู่ในห้องป้า
โอ้ โอ้ยอุ่นดีเว้ย
โอ้ โอ้
โอ้ยบรรยากาศดี ฝนก็ตกลิ่นๆแย่ๆเนาะอุ้ยหนาวว่ะ หนาวคัก
โอ
มึงหนาวบ่
้ โอ้ย
ที่ดังดังไฟฝิงอยู่มึงเป็นอีหยัง
บ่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 ได้เป็นหยังดอกป้า
เอา
บ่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 ได้ บ่บ่ได้เป็นหยังดอกป้า
เอาฝนมันตกมันหนาวบ่หรือมึงจังไดมึงคือสั่นจังสั่น
โอ้ย โอ้ยตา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 ยโอ้ย
เอา เป็นอีหยังล่ะบัดนี้
โอ้ยข่อยข่อยบ่บ่เป็นหยังป้ามัน ข่อยข่อยสิไปหาหม่องลงก่อนเด้อคือเดียวเด้อ
เอา ไปหาหมองลงอีหยัง
ฮะ
สิไปหาหมองลงอีหยัง
ข่อยสิไปหาหม่องลงก่อน
เอานั่งพิงไฟซื่อๆก็สิไปหาหมองลงบัดนี้บักอันนี้
เอ้า บ่ไปหาหม่องลงบ่ได้ดอกป้าต้องไปหาหม่องลงแล้วล่ะข่อย
มันเป็นอีหยังมึงคือสั่นแท้แล้วก็สิไปหาหมองลงมันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ผีเข้ามึงติ
โอ้ ย มัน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 
ฮะ
มันคักแห้งป้ามันต้องหาหม่องลงแล้วล่ะป้าเอ้ยบาดนี้
ตาย มึงให้กวนไปเอิ้นอีนางพามึงไปหาหมออยู่บ่
โอ้ยบ่บ่บ่ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปหาเมียข่อยเองเด้อ
แน่
เดี๋ยวข่อยสิไปหาเมียข่อยเอง
เอามึงคือย่างจังสั่นบักอันนี้
อุ้ย สิย่างจะไหน
มันเป็นอีหยังมันเป็นอีหยังแท้
บ่ข่อย ข่อยข่อยข่อยสิไปนำหาเมียข่อยก่อนคะเดียว เจ้าผีเจ้าผีไฟถ่ายอีเด้อ
เอา เออ บักอันนี้คือย่างเนี่ยนั่น มึงหันคือยังนั่งผิงไฟอยู่ดีๆว่าเราว่าไปนำหาเมียย่างกับย่างโคงโยงไปบัดนี้ตายเหรอ เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
โอ๊ยมีแห้งสดชื่น
เอ้าผัวมึงเป็นจังไดล่ะนาง
เป็นหยัง
กูเห็นมันย่างซอกๆเสียๆไปจากกูบางหันนี่แหม่สั่นงองๆแงกๆไปกูนึกว่ามันเป็นอีหยังมันมันสิไปหามึง
มันไม่ได้เป็นอีหยังล่ะมันเข้าไปอาจุยที่กับกูโอ๊ยอีห่ามึงเอ้ยจำพ่อผัวกูมันฝากเขาไปหากูดอกเนาะ
เอ้ามันเป็นหยังบัดนี้
มันน่ะนั่งบ่เอาตีน
ว้ายหามึงเอ้ยเห็นหมดแล้วเนาะ
แต่พ่อมันอยากฝากเขาไปหากูกูว่ามันคือเหตุกูจัดกูหนักแท้
ตาย
กูอารมณ์ใดมื้อนี้คือมาอยากขึ้นตะเว้นแต่แท้น่ะมึงน่ะนั่งบ่เอาตีนสิในผัวกูเบิ่งนี่แหละเนาะ
ตายกู โอ้ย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 เห็นหมดแล้วเนาะยีกูนี่เนาะ
โอ้ ยเหี้ยนี่โพดพ่อนะมึง